ข่าวดีของพสกนิกรชาวภูฏานและแฟนคลับราชวงศ์ทั่วโลก เมื่อสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุก แห่งภูฏานทรงประกาศข่าวดีเรื่องการทรงพระครรภ์รัชทายาทพระองค์ที่สองของพระราชชายา สมเด็จพระราชินีเจตซุนเพมา โดยการประกาศข่าวดีนี้เกิดขึ้นระหว่างสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุก มีพระราชดำรัสในวันชาติภูฏานเมื่อวันที่ 17 ธันวาคมปีที่แล้ว ทั้งนี้พระทายาทพระองค์ที่สองจะมีพระประสูติกาลในช่วงฤดูใบไม้ผลิปีนี้ ทั้งนี้สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุก ได้ประกาศข่าวดีว่ารัชทายาทพระองค์ที่สองเป็นพระราชโอรสผ่านทางเฟซบุ๊ก คิงจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุก ว่าสมเด็จพระราชินีเจตซุนเพมาและรัชทายาทในพระครรภ์มีสุขภาพแข็งแรงดีและเจ้าชายจิกมี่นำเกลวังชุกมีความยินดีที่จะได้พบกับพระอนุชาหรือน้องชายของพระองค์ สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุกและสมเด็จพระราชินียังกล่าวขอบคุณต่อทีมแพทย์รวมถึงคณะสงฆ์กลางและประสบนิกรทุกคนสำหรับความปรารถนาดีและคำอธิษฐานของพวกเขา ว่าในขณะนี้ยังเป็นโอกาสที่มีความสุขอย่างยิ่งสำหรับสมาชิกราชวงศ์และประเทศชาติรวมถึงประชาชนชาวภูฏานแต่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประสงค์เตือนให้ชาวภูฏานทุกคนมีสติมีความรับผิดชอบและให้การสนับสนุนซึ่งกันและกันหลังจากเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 พระองค์ยังมีพระกระแสรับสั่งเพิ่มเติมว่าขอส่งคำอธิษฐานให้แก่ทุกคนทั่วโลกที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดนี้ สำหรับประเทศภูฏานประกาศการติดเชื้อครั้งแรกในวันที่ 6 มีนาคมทำให้มีการปิดโรงเรียนและจำกัดการเดินทางหลังจากผู้ป่วยวัย 76 ปีจากสหรัฐอเมริกาไปเที่ยวภูฏานในฐานะนักท่องเที่ยว ซึ่งก่อนหน้านี้เขาได้เดินทางไปประเทศอินเดีย